สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตามแนวทางของสาวหนองคายนะคะงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 64 นะคะ สาวหนองคายนะคะ วิ่ง 7 นะคะ วิ่ง 7 เด่น 8 6 5 นะคะ วิ่ง 7 เด่น 8 6 5 จับคู่ 3 ตัวบนนะคะ จับคู่ 3 ตัวบนมี 7 8 6 3 9 8 นะคะ 8 6 5 นะคะ เน้นมาให้ 786 นะคะ กับ 398 นะคะกับ 398 วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่างมี วิ่งล่าง 2 นะคะ วิ่งล่าง 2 เด่น 901 นะคะ เด่น 901 นะคะ เด่น 901 นะคะ เด่น 901 จับคู่นะคะ 72 50 51 นะคะ 95 93 78 นะคะ วิ่งล่าง 2 เด่น 901 นะคะ มี 72 50 51 95 93 78 นะคะ เน้นนะคะ 50 กับ 95 นะคะ แล้วก็ 78 นะคะ เน้นมาให้นะคะ เล่นบนล่างเลยนะคะ เล่นบนล่างเลยนะคะ กลับด้วยนะคะ กลับด้วยนะคะ สาวหนองคายนะคะงวดประจำวันที่ 16 ตุลา64 วิ่ง 7 นะคะ วิ่งบน 7 นะคะ วิ่งบน 7 เด่นมี 8 มี 6 มี 5 นะคะ เด่นมี 8 มี 6 มี 5 จับคู่ 3 ตัวบนนะคะ จับคู่ 3 ตัวบน 786 นะคะ 786 แล้วก็9 3 9 8 นะคะ 9 8 แล้วก็ 8 6 5 8 6 5 วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง 2 นะคะ วิ่งล่าง 2 เด่น 901 นะคะ เด่น 901 จับคู่นะคะ จับคู่ 2 ตัวนะคะ มี 72 50 51 95 93 78 นะคะ เน้นมาให้นะคะ จะมี 50 แล้วก็ 95 78 เล่นบนล่างนะคะ เล่นบนล่างกลับด้วยนะคะ กลับด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ ให้ซื้อลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาลไทยนะคะ อุดหนุนรัฐบาลไทย ใครนะคะที่สนใจนะคะ เครื่องรางนะคะ เครื่องรางจี้ประจำวันเกิดนะคะ จี้ประจำวันเกิด แล้วก็ปู่ศรีสุโธนะคะ ปู่ศรีสุโธแล้วก็ด้ายแดงนะคะ หรือว่าจะเป็นครีมทาหน้านะคะ กลางคืนนะคะ หรือจะเป็นฝ้านะคะ เป็นฝ้าเป็นกระอย่างนี้นะคะ ก็สนใจนะคะ โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมโทรมาสั่งได้นะคะ มีจี้ประจำวันเกิดปู่ศรีสุโธนะคะ แล้วก็ด้ายแดงนะคะ แล้วก็ครีมนะคะ ครีมทาหน้า หรือจะเป็นสบู่อย่างนี้นะคะ ก็ได้นะคะ หรือจะเอาเป็นชุดก็ได้นะคะ เป็นชุดก็ได้นะคะ หรือจะแยกซื้อก็ได้นะคะ ครีมนะคะ แต่ทางที่ดีก็ซื้อทั้งครีมซื้อทั้งสบู่นะคะ ถึงจะเห็นผลนะคะ ถึงจะเห็นผล แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลย แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาลไทยนะคะ ให้ซื้อลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาลไทย ลูกสาวนอนอยู่ แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ วิ่ง7นะคะ วิ่ง7วิ่งตัวเดียวก็ได้นะคะ วิ่งตัวเดียวนะคะ ถ้าวิ่งหลายตัวก็คิดว่าขาดทุนก็วิ่ง7ตัวเดียวเลยนะคะ หรือจะเลือกเป็น5นะคะ หรือจะเลือกแค่5อย่างนี้นะคะ แต่แอดจับคู่มาให้ก็คือ7นะคะ แอดจับคู่มาให้ก็คือ7วิ่งล่างนะคะ2นะคะ2เด่นนะคะ901นะคะ หรือจะเอาแค่9อย่างนี้นะคะ ก็ได้นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดยังไงก็ เล่นแต่เล็กวิ่งก็ได้นะคะ เล่นแต่เล็กวิ่งก็ได้ จับคู่เลขวิ่งบนกับเลขวิ่งล่างนี่นะคะ ใส่กันก็ได้นะคะ หรือจะเป็น7227นะคะ8998นะคะ6006 5115อย่างนี้นะคะ หรือจะเป็น5225อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น9229อย่างนี้ก็ได้นะคะ9669นะคะ9559นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น9779อย่างนี้ก็ได้นะคะ9009ก็ได้นะคะ9009นะคะ ก็ไม่มีใครรู้เลยนะคะ ว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ แต่ถ้ารู้นะคะก็คือเอาลงให้เลยนะคะ แต่ถ้ารู้ก็คือเอาลงให้เลย แต่นี่ไม่รู้นะคะ ไม่รู้นะคะ แอดยังไม่ฝันนะคะ แอดยังไม่ฝัน งวดวันที่1นะคะ แอดก็เข้าตัวกลับนะคะ แอดลงให้นะคะ ความฝัน38แต่ออก83นะคะ จะออก83แล้วก็จับคู่นะคะ จับคู่ให้ก็ จับคู่ให้บนล่างนะคะ ก็จะมี71นะคะ71นะคะ ก็ถูกไปนะคะ เข้ามา 4-5 งวดแล้วนะคะ 4-5 งวดนะคะ งวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดที่6นะคะ งวดนี้น่าจะเป็นงวดที่6นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ช่องใหม่นะคะ ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ ช่องสามสาว Channel นะคะ ช่องสามสาว Channel ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ ช่องนึงนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลย ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วย ใครนะคะที่สนใจครีมนะคะ สนใจครีมนะคะ ก็ทัก ใครที่สนใจครีมนะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอา ลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เอาเบอร์ลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สาวหนองคายเข้ามาก็ 4-5 งวดแล้วนะคะ สาวหนองคายเข้ามา 4-5 งวดแล้ว ยังไงก็อย่าลืมนะคะ งวดที่ 6 นะคะ งวดที่ 6 วิ่ง 7 นะคะ วิ่ง 7 เด่น 8 6 5 นะคะ เด่น 8 6 5 จับคู่ 3 ตัวบนนะคะ 786 นะคะ 786 398 นะคะ 398 865 นะคะ เน้น 786 นะคะ แล้วก็ 398 นะคะ วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง 2 นะคะ เด่น 901 นะคะ เด่น 901 จับคู่นะคะ จับคู่นะคะ จับคู่ล่าง จับคู่ 2 ตัวล่าง 2 ตัวบนนะคะ ก็มี 72 50 51 95 93 นะคะ 78 นะคะ 78 นะคะ เน้นมาให้ก็คือ 50 95 แล้วก็ 78 นะคะ จะเน้นมาให้ 3 หางนะคะ เน้นมาให้ 3 หาง เล่นล่างบนนะคะ เล่นล่างบนหรือบนล่างนะคะ เล่นบนล่างนะคะ กลับด้วยนะคะ กลับด้วย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ใครที่สนใจแนวทางนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลย ก็เข้ามางวดที่ 5 แล้วนะคะ เข้ามางวดที่ 4 งวดที่ 5 แล้ว ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วย ผิดถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษขออภัยด้วย แอดก็พูดไม่ค่อยเก่งเนาะ แอดก็พูดไม่ค่อยเก่ง ใครนะคะ ที่ว่าสนใจแนวทางนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ ทำคลิปนานหรือพูดนานนะคะ ก็ต้องทำให้กดถูก YouTube นะคะ ต้องทำให้กดถูก YouTube นะคะ 10 นาทีขึ้นไปนะคะ 10 นาทีขึ้นไป ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแนวทางนะคะ ไว้ไปพิจารณานะคะ ไม่รู้นะคะว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ ไม่รู้นะคะว่าหวยจะออกตัวไหน ก็ให้แนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ อุดหนุนลอตเตอรี่นะคะ อุดหนุนลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ของไทยนะ ซื้อลอตเตอรี่ไทยนะคะ คลิปนี้ไว้เป็นแนวทางนะคะ คลิปนี้ไว้เป็นแนวทาง ก็อย่าลืมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไว้ แคปไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกไม่มีใครรู้นะคะ ผิดถูกไม่มีใครรู้ว่า หวยจะออกตัวไหน คนที่หมุนเขาก็อยู่กองฉลากนะคะ คนที่หมุนเขาก็อยู่กองฉลากเด้อ ไม่มีใครรู้นะคะ แต่ละอาจารย์แต่ละท่านก็เข้าเลขวิ่งเลขรูดกันไปนะคะ เลขวิ่งอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ก็ถ้าไม่ให้พูดนานนะคะ หรือว่าอัดคลิปนานถึง 10 นาทีแบบเนี้ย มันก็จะผิดกฎ YouTube เราก็อาจจะเด้งจาก YouTube ได้นะคะ เราก็อาจจะเด้งจากช่อง YouTube ได้ ก็อยากให้ทำให้ถูกกฎ YouTube นะคะ 10 นาทีนะคะ 10 นาทีนะคะ ก็อัดคลิปลง 10 นาทีนะคะ ถึงจะพูดนานไปหน่อยนะคะ แอดก็ตั้งใจว่าอยากจะทำพญานาคที่วัดนะคะ อยากจะสร้างพญานาคที่วัดถ้าถูกมานะคะ เพราะว่าวัดที่บ้านนะคะ ยังไม่มีพญานาคนะคะ วัดที่บ้านยังไม่มีพญานาคเลยนะคะ แอดก็อยากทำนะคะ แอดก็อยากทำพญานาคนะคะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ คือร่วมสร้างนะคะ ร่วมสร้างพญานาคนะคะ ก็โทรมานะคะ โทรมานะคะ หรือว่าแอดก็จะไอ้นี่ให้นะคะ แอดก็จะทิ้งเลขที่บัญชีไว้ให้ใต้ ไว้ให้ในคลิปนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งไว้ให้ในคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ ถ้าใครร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ เพื่อสร้างพญานาคนะคะ สร้างพญานาคนะคะ ที่วัดนะคะ ที่วัดนะคะ อยู่หนองคายนะคะ ก็ช่วยร่วมอนุโมทนานะคะ ช่วยโอนนะคะ ช่วยโอนเพื่อที่จะสร้างนะคะ ก็คิดว่าก็จะทำนะคะ แต่ถ้าถูกก็จะทำเหมือนกันนะคะ ถูกน้อยถูกเยอะอย่างนี้นะคะ ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ก็จะร่วมสร้างเหมือนกันนะคะ ว่าที่วัดก็ยังไม่มีพญานาค แต่ก็อยากสร้างนะคะ อยากสร้างให้ท่านได้มาประทับที่วัดนะคะ ยังไงก็ฝากจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ